ข้าว่ารีบจัดการมัน แล้วรีบกลับไปหาซานชิงเถิด พวกเราเสียเวลามามากแล้ว ฮานสงเป็นห่วงปิงยี่อย่างมาก ทำให้เขาสลบแล้วรีบไปกันเถอะ จูหลินกล่าว ได้ ข้าจัดการเอง อสูรหมีขาวอ้าปาก จากนั้นก็มีผึ้งออกมาจากปากของเขา ผึ้งตัวนั้นแทงเหล็กในที่คอของท่านเศรษฐี แล้วเขาก็สลบทันที เชียนว่านและหานสงจึงรีบพาตัวท่านเศรษฐีไปนอนดีๆ แล้วทั้งสามก็รีบเดินทางกลับไปที่ศาลาพักริมทางทันที ณ ศาลาพักริมทาง ซานชิงและม้าขาวกำลังจะออกไปไหนสักที่ นั่นเจ้าจะไปไหนนะซานชิง จู้หลินสงสัย พอดีเลย ข้าพอจะเห็นช่องทางใต้ดินนั้น มันอยู่ที่สุสานหลังวัดนี่เอง ซานชิงกล่าว จริงหรือ งั้นรีบไปกันเถอะ ฮานสงรู้สึกมีความหวัง ทั้งห้ารีบพากันไปที่สุสาน ตามให้พบป้ายฝังศพจำนวนมากตั้งอยู่บนเนื้อที่ที่กว้างใหญ่ไพศาล กว้างใหญ่ขนาดนี้จะไปหาช่องทางลับได้ที่ไหน จู้หลินตกใจ เจ้าพอจะได้กลิ่นไหมเฉียนว่าน ซานชิงกล่าว กลิ่นศพในหลุมได้กลบกลิ่นของปิงยี่นะสิ เชียนว่านพยายามสุดกลิ่นแล้ว ให้ข้าจัดการเอง อสูรหมีขาวหรือหานสงอ้าปาก จากนั้นก็เห็นผึ้งเป็นฝูงบินออกมาจากปากของเขา พวกเจ้ารีบหาช่องทางใต้ดินเร็วเข้า หานสงสั่งการ และแล้วฝูงผึ้งก็บินกระจายไปทั่วทั้งสุสาน ผ่านไปไม่นาน ผึ้งตัวหนึ่งก็มารายงานอสูรหมีขาว พวกเรารีบตามผึ้งตัวนี้ไปเร็วเข้า หานสงกล่าว ดีจัง พวกเราไม่ต้องออกแรงเลย อิจฉาปิงยี่จัง มีอสูรผู้พิทักษ์เก่งกาจปานนี้ ซานชิงรู้สึกอิจฉาเพื่อนร่วมสำนัก นี่เจ้าว่าข้าอ่อนหัดงั้นหรือซานชิง เชียนว่านกล่าว ข้าเปล่าพูดซะหน่อย ซานชิงทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ ข้าขอร้องละอย่าทะเลาะกันอีกเลยนะ จู้หลินพยายามยั้ง และแล้วทั้งคู่ก็เงียบ และพากันตามอสูรหมีขาวที่วิ่งนำหน้าไปที่ช่องทางลับ ถึงแล้ว ประตูนี้มีกลไก ข้าจะลองเปิดดู อสูรหมีขาวบิดเครื่องหมายธรรมจักร ทำให้ประตูเปิดออก พบบันไดหินลงไปด้านล่าง เนื่องจากช่องทางมันแคบสำหรับม้า ม้าขาวจึงย่อตัวให้มีขนาดเล็กลงเท่ากับค้างคาว แล้วติดตามทั้งสี่ไป โชคดีที่มีแท่งเรืองแสงตามทางในช่องทางใต้ดิน จึงไม่ต้องใช้ตะเกียงหรือคบเพลิง ไม่น่าเชื่อว่าหลังวัดจะมีช่องทางแบบนี้ จูหลินกล่าว เงียบๆก่อนนะ เหมือนจะได้ยินอะไร เชียนว่านพยายามใช้หูฟัง สักพักทุกคนก็ได้ยินเสียงโอดโอยจากการถูกเฆี่ยนตี เมื่อเดินเข้าไปใกล้ถึงที่หมาย ใกล้ถึงแล้ว ฮานสงกล่าว และแล้วทุกคนก็มองเห็นปิงยี่และเณรจำนวนมากถูกมัดแขนมัดขาติดกับเสาไม้ และเห็นพระลูกวัดหลายคนพากันเฆี่ยนตีเหยื่อยังไม่ยั้ง หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกท่านเป็นพระควรมีความเมตตาสิ เหตุใดถึงทำร้ายทรมานผู้คนแบบนี้ล่ะ จู้หลินตะโกน อาตมาเป็นผู้คุมกฎ พวกเขาทำผิดกฎก็ต้องได้รับโทษทันสิ ผู้คุมกฎกล่าว พวกเณรซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของท่าน พวกเรายังไม่ว่า แต่นี่ท่านจับผู้หญิงมาทรมานมันหมายความว่ายังไง ซานชิงกล่าว ผู้หญิงคนนี้มาพักที่วัด แล้วออกมากลางค่ำกลางคืน และเดินไปทั่ววัด หวังจะมาอ่อยนักบวชและทำลายศาสนาน่ะสิ ผู้คุมกฎกล่าว ไม่จริง ข้าแค่แอบหนีหานสงเท่านั้น แต่ไม่คิดว่าจะหลงทางแบบนี้ และพวกท่านก็จับข้ามาทรมาน ปิงยี่กล่าวอย่างหมดแรง ข้ากับจูหลินก็มาพักที่วัดเช่นกัน ทำไมไม่จับพวกเราล่ะ ซ่านชิงสงสัย ข้าเห็นเจ้านั่งสมาธิอย่างสงบเสงี่ยมเป็นอย่างดี ข้าจึงละเว้นพวกเจ้า ผู้คุมกฎกล่าว ถึงปิงยี่และเณรเหล่านี้จะละเมิดกฎเกณฑ์ของท่านมากแค่ไหน ท่านก็ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายผู้คนจนสะบักสะบอมเช่นนี้ จูหลินกล่าว ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาละเมิดกฎของวัดเด็ดขาด ผู้คุมกฎกล่าว พวกเรารีบช่วยเหลือเณรและปิงยี่กันเถอะ จูหลินเห็นสภาพเหยื่อนั้นอ่อนล้าเต็มที พวกเราจัดการมัน ผู้คุมกฎสั่งพระลูกวัด พาลูกวัดถือกระบองเตรียมเข้าต่อสู้ ทั้งห้ารีบรับมืออย่างไม่อ่อนข้อ และแล้วฝ่ายฆราวาสก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ ส่วนฝ่ายบรรพชิตพากันหมอบราบคาบ พวกเรารีบไปช่วยแก้มัดเหยื่อกันก่อนเถิด ฮันสงกล่าว ผ่านไปไม่นาน ผู้คุมกฎก็ประกาศว่า อาตมาชื่นชมในฝีมือของพวกเจ้า งั้นอาตมาจะทำให้พวกเจ้ากลายเป็นพรรคพวกของอาตมา หมายความว่ายังไง ซ่านชิงสงสัย สักพัก ผู้คุมกฎวัดก็อ้าปาก และมีหนอนขนาดเท่าฝ่ามือกระโจนออกมาหลายตัว แย่แล้ว ผู้คุมกฎเป็นอสูรปรสิต จูหลินตกใจ มีตัวหนอนออกมาจากพระลูกวัดด้วย ระวังตัวนะทุกคน ฮันสงกล่าว จูหลินประคองปิงยี่ให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัย โดยมีม้าขาวคอยป้องกันพวกนาง และเณรที่ได้รับบาดเจ็บ ยามเมื่อหนอนกระโจนเข้ามา ม้าขาวก็พ่นไฟใส่ไม่ยั้ง อาสูรหมีขาวหรือหานสงก็อ้าปากคายผึ้งออกมาเป็นฝูงอีก เพื่อให้ผึ้งช่วยกำจัดตัวหนอนที่มีอยู่เกลื่อนกลาดเต็มพื้นถ้ำใต้ดิน ซานชิงและเฉียนว่านเข้าปะทะกับผู้คุมกฎที่ถูกอสูรปรสิตครอบงำ แต่พละกำลังผู้คุมกฎนั้นแข็งแกร่งมาก ทำให้ทั้งซานชิงและเฉียนว่านได้รับบาดเจ็บ ส่วนเฉียนว่านต้องแปลงกายเป็นมนุษย์หมาป่าเข้าโจมตี ฝีมืออสูรทั้งสองถึงสูสีกัน ซานชิงหยุดยืนเพื่อตั้งสมาธิหาจุดอ่อนของอสูรปรสิต เมื่อเห็นแล้วก็ตะโกนบอกเฉียนว่านว่า จุดอ่อนของมันอยู่ที่หน้าผาก เฉียนว่านหยิบดาบหมายจะแทงแต่มีพระลูกวัดที่ยังไม่ตายคอยกันไว้ให้ ฮ่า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  ไม่มีใครกำจัดอาตมาได้หรอก ทุกคนต้องทำตามกฎระเบียบศาสนาถึงยืนยง หยุดเถิดกงฉี หยุดกระทำความชั่วได้แล้ว ท่านเจ้าอาวาสกล่าวเสียงดังเพื่อยั้งลูกศิษย์ ท่านเจ้าอาวาสข้า ข้าเปล่าทำชั่ว ข้าแค่รักษากฎระเบียบภายในวัดเท่านั้น ผู้คุมกฎกล่าว เจ้า มาบวชเพื่ออะไร การหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดใช่หรือไม่ ท่านเจ้าอาวาสพยายามเตือนสติ ใช่ ก่อนหลุดพ้น ข้าต้องรักษาศาสนาให้ยืนยง ผู้คุมกฎกล่าว กฎระเบียบเป็นเพียงข้อกำหนดที่มนุษย์ตั้งขึ้น เพื่อทำให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระเบียบ ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน แต่ตอนนี้การยึดกฎระเบียบของเจ้า มันก่อให้เกิดอะไร พระลูกวัดและเณรต่างล้มตายและบาดเจ็บมากแค่ไหน ความเป็นพระในตัวเจ้าได้หายไปแล้วหรืออย่างไร ท่านเจ้าอาวาสกล่าว ข้า ข้า ข้าเป็นพระ ข้าเป็นพระ ผู้คุมกฎกล่าว งั้นพิสูจน์ให้เห็นสิ ว่าเจ้ายังเป็นพระ ท่านเจ้าอาวาสกล่าว ผู้คุมกฎมีน้ำตาคลอ เมื่อมองไปรอบๆก็เห็นพระลูกวัดและเห็นเณรนอนบาดเจ็บ เขาพยายามควบคุมตัวเอง และพยายามอยู่นิ่งๆ เพื่อให้อสูรหมาป่าจัดการ สักพักก็มีเสียงเล็กๆในตัวผู้คุมกฎกล่าวว่า เจ้าต้องเชื่อฟังข้าสิ จัดการอสูรหมาป่าเดี๋ยวนี้ หยุดนิ่งทำไม ผู้คุมกฎพยายามตั้งสติและกล่าวว่า ช่วยปลดปล่อยอาตมาทีเถิด อาตมาพร้อมแล้ว เสียงเล็กๆของปรสิตในตัวผู้คุมกฎกล่าวว่า ไม่นะ เจ้าต้องอยู่ในอาณัติของข้าสิ ข้าต้องควบคุมเจ้าให้ได้ ในเมื่อข้าคุมเจ้าไม่ได้ ข้ารีบย้ายร่างดีกว่า ผู้คุมกฎ รีบใช้มือปิดปากของตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้อสูรปรสิตย้ายร่าง เฉียนว่านรู้สึกสงสารและนับถือผู้คุมกฎไปอย่างมาก แต่เขาจำเป็นต้องปลดปล่อยบรรพชิตผู้นี้ เขาจึงเสียบดาบไปที่หน้าผากของผู้คุมกฎทันที ไม่ เจ้านักบวชบ้า กล้าขัดคำสั่งของข้า กล้ากักขังข้า ข้าไม่ยอมแพ้แค่นี้แน่ อสูรปรสิตกล่าว และแล้วทั้งผู้คุมกฎและตัวหนอนในตัวก็สลายกลายเป็นอากาศธาตุทันที สักพักซากหนอนที่เกลื่อนพื้นก็สลายหายไปตามเจ้านายไป อาตมาขอโทษแทนลูกศิษย์ด้วย ท่านเจ้าอาวาสกล่าว ผู้คุมกฎถูกครอบงำ อสูรปรสิตต่างหากที่เป็นฝ่ายผิดเจ้าค่ะ จูหลิงกล่าว ต้องโทษกิเลสในใจของผู้คุมกฎด้วย หากเขาปล่อยวางได้มากกว่านี้ เขาคงไม่ถูกครอบงำเช่นนี้ ท่านเจ้าอาวาสกล่าว ขอบคุณท่านเจ้าอาวาสที่มาช่วยพวกเราเจ้าค่ะ ซานชิงว่า พวกเจ้ารีบไปรักษาตัวที่อารามเถิด อาตมาจะให้พระลูกวัดไปตามหมอมาให้ ท่านเจ้าอาวาสเป็นห่วงอาการของทุกคน รบกวนท่านแล้วเจ้าค่ะ จูหลิงกล่าว และแล้วทุกคนก็ค่อยๆทยอยขึ้นไปด้านบนและพากันไปรักษาตัวที่ห้องพักในอารามวัด ปิงยี่มีอาการไข้เนื่องจากบาดแผลอักเสบไปทั่วทั้งร่างกาย ท่านหมอจึงช่วยรักษาบาดแผลให้ โดยมีหานสงคอยเฝ้าอยู่ไม่ห่าง จูหลินเป็นคนทายาให้กับซานชิง ส่วนเฉียนว่านนั้นก็นั่งสมาธิใช้อิทธิฤทธิ์รักษาบาดแผลของตัวเอง หลังจากหมอกลับไปแล้ว ปิงยี่ก็เพ้อไม่หยุด ปล่อยข้าไปเถิด อย่าทำร้ายข้า ข้ากลัวแล้ว หานสงจับมือนางมาแนบแก้มของเขาและกล่าวว่า เจ้าปลอดภัยแล้วนะปิงยี่ ต่อไปข้าจะไม่ยอมให้เจ้าตกอยู่ในอันตรายอีกข้าสัญญา ตอนที่สิบสอง แลกเปลี่ยน ผ่านไปสามวัน ปิงยี่ก็มีอาการดีขึ้น สามารถร่วมรับประทานอาหารพร้อมกับคนอื่นๆได้แล้ว สีหน้าเจ้าดีขึ้นมากเลยนะปิงยี่ ซานชิงทัก ข้าแข็งแรงขึ้นมากแล้ว ว่าแต่ข้าได้ยินว่าเจ้ากับเฉียนว่านเข้ากันไม่ได้จริงไหม ปิงยี่สงสัย มันก็ไม่เชิงหรอก ทำไมหรอ ซานชิงกล่าว พวกเรามาสับเปลี่ยนอสูรผู้พิทักษ์กันดีไหม ปิงยี่เสนอ ทำได้ด้วยหรอ ซานชิงอยากรู้ เจ้ามีคาถานี้ไง ปิงยี่กล่าว ข้ามีงั้นหรือ ถ้าเช่นนั้นข้าขอคิดดูก่อนก็แล้วกัน ซานชิงจำเป็นต้องตั้งสมาธินึกคาถาก่อน เออ พวกเจ้าจะไม่ถามความสมัครใจของเฉียนว่านและหานสงหน่อยหรือ จูหลิงกล่าว ข้ายังไงก็ได้ หานสงว่า แต่ข้าต้องการให้เจ้าปลดปล่อยข้าไม่ใช่ยกค่ายคนอื่นแบบนี้ เฉียนว่านกล่าว มันจะไม่ดีกว่าหรือถ้าปิงยี่จะช่วยปลดปล่อยเจ้าให้ ในขณะที่ตัวข้านั้นยังคงนึกคาถาไม่ออกเลย ซานชิงกล่าว งั้นก็ตามใจก็แล้วกัน เชียนว่านไม่อยากต่อล้อต่อเถียงอะไรอีก จูหลินไม่เห็นด้วย เลยลากตัวซานชิงไปคุยกันตามลำพัง มีอะไรเหรอจูหลิน ทำไมต้องคุยกันลับๆด้วย ซานชิงสงสัย เจ้าเองก็รู้ว่าหานสงรักและห่วงปิงยี่มากแค่ไหน เจ้ายังจะแยกทั้งคู่ออกจากกันอีกหรือ จูหลินกล่าว เมื่อหานสงอยู่กับข้า เขาอาจภักดีต่อข้าก็ได้นี่ ซานชิงไม่สนใจ ข้าเองก็ไม่ได้อยากเข้าข้างเฉียนว่านหรอกนะ ข้าเห็นด้วยกับเขาที่อสูรก็มีชีวิตจิตใจ และมีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกันกับมนุษย์อย่างพวกเราน่ะ จูหลินกล่าว แล้วข้าจะคิดดูก็แล้วกัน ข้าขอตัวไปนั่งสมาธิก่อนนะ ซานชิงกล่าว จูหลินทำได้เพียงแต่ส่ายหน้า เพราะนางพอดูออกว่าหานสงกับปิงยี่รักกันแบบคู่รัก ไม่ใช่ฐานะเจ้านายกับลูกน้อง ณ ศาลาพักริมทาง เจ้านัดข้ามาพบทำไม เชียนว่านสงสัย ข้าอยากให้เจ้าช่วยดูแลปิงยี่ให้ดี ปกป้องนางยิ่งชีวิต หานสงกล่าว แล้วทำไมเจ้าไม่ทำเองล่ะ เชียนว่านกล่าว ก่อนนางไม่อยากอยู่กับข้านี่ หานสงรู้สึกน้อยใจ ข้าไม่รับปากเจ้า แต่ก็จะพยายามก็แล้วกัน เชียนว่านกล่าวอย่างไม่ยี่รา หานสงรีบจับคอเสื้ออสูรหมาป่า เจ้าจงจำไว้ หากปิงยี่มีอันตรายแม้เท่าปลายเล็บ ข้าก็จะไม่มีวันปล่อยเจ้า เจ้ามีเรื่องแค่นี้ใช่ไหม เชียนว่านจับมือหานสงออก ข้าสัญญาว่าจะดูแลเจ้านายเจ้าเป็นอย่างดี และกับที่ให้เจ้าช่วยปกป้องคุ้มครองปิงยี่ หานสงกล่าว ถ้ามีเรื่องแค่นี้ข้าไปละ เชียนว่านเดินหนีทันที เช้าวันถัดมา ซานชิงเดินสวนทางกับเฉียนว่านโดยบังเอิญที่หน้าโรงครัวของวัด เจ้าจำคาถาปลดปล่อยได้หรือยัง เชียนว่านกล่าว ซานชิงหยุดเดินและตอบโดยที่ไม่หันหน้าไปมอง ข้ายังจำไม่ได้ อยู่กับอสูรตนอื่นแล้วอย่าเที่ยวไปทะเลาะกับเขาอีกล่ะ เดี๋ยวเขาจะทนเจ้าไม่ได้ เชียนว่านกล่าว อย่างกับว่าเจ้าทนข้าได้อย่างนั้นแหละ ซานชิงกล่าว รักษาตัวให้ดี เจ้าต้องเข้มแข็งยามเมื่อความทรงจำของเจ้าฟื้นขึ้นมา เชียนว่านเตือน